ต่างไอ้ตรงส่วนหน้าบ้านมาด้านหลัง
ข้างล่างปลอดภัยจะตาย
โอ้ปลอดภัยอย่าตายเอออ่ะงั้นพี่หยางคุมข้างล่างไว้ล่ะ อืม
Let's go ไปเดี๋ยวไปอยู่ข้างล่างกับนี่ก็ได้อย่างอยู่ข้างบนแล้วกันนะครับ
ปลอดภัยอย่าตายแล้วตัวเองมันก็อยู่ข้างบน <laughs> ดู
ข้างบนกูก็ตาย <laughs> ตายได้ทุกที่อ่ะ
ถ้าเกิดมีสี่คนมันจะแบบล่างสองบนสองไง อืมมันจะมีหน้าบ้านหนึ่งคนแล้วก็ด้านซ้ายหนึ่งคนไอ้ข้างบนน่ะกันง่ายซอมบี้มันกว่าโอ้ยกว่าจะปีนขึ้นมา ยิงตกร่วงหมดอะ ข้างบนมันกันง่าย
ทำอย่างนั้นมันขึ้นฝั่งเดียวนะ
โอ้ ก็ ก็อย่างน้อยมันก็ปีนอ่ะพี่ แต่ข้างล่างมันไม่ปีนเลยไงถ้าเกิดบังเกอร์แตกก็เรียบร้อย
อังกอร์
ส่วนใหญ่พวกนั้นเดฟข้างบนไงมันยิงง่ายไม่ต้องอะไรสักอย่าง ซอมบี้ปีนกูก็ยิงซอมบี้ปีนกูก็ยิง
เม้นทางขวาแล้ว
Phoenix.
ฟินิกโกโกโก
เอ๊ห้าโหลกนี่มันมีด็อกไหม
ไม่มีครับ
เหรอ
ไม่เคยเจอนะ
อืม
ถ้าเช็คเช็คเจอแล้วก็ไม่เคยเห็น
Hey, see that?
มันน่าจะมี แค่ weekly กับ daily เท่านั้น
Checkpoint's got an alarm system. A diversion.
โอ้ย
อืม
กระสุนไฟปาดไหลเหมือนกันเลย อันตราย จริงเลย
It all helps.
เดี๋ยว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  อะไรมันระเบิดข้างหน้า
Stick in this, Zeke.
เฮ้ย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 
อ่ะปุ้งปุ้งอ่ะใครอยากได้อ่ะ
มาไงเนี่ย
หึ
อืมเจเน็ตเรนเจอร์ปุ้งปุ้ง อันนี้อันนี้ไม่ใช่ปุ้งปุ้งตัวนี้ก็ปุ้ง <laughs> ปุ้งปุ้งนั้นเออ่า เอ็ม จี แอล
จะเอาจะเอาผักบุ้ง
กดแล้วนะ
เอาเลย
เก็บไม่ได้หายเลยฮะ
ข้างหลังเบตัวหนึ่งอ่ะ
อืมอืม
มันจะเอาที่เล็งมาทำไมวะเล็งก็ไม่ได้
เดี๋ยวนี้ถ้าเกิดเป็นปืน sniper มันกดซูมปุ๊บมันเล็งให้อัตโนมัตินะพี่ไม่ต้องกดกดปุ่มเล็ง เล็งได้สองระดับ โคตรน่ารำคาญเลยคุณไม่ต้องซูมขนาดนั้น เลย
I'm on your
อุ้ย
เอา
side, damn it!
อะไร อ่ะ
I'll patch you up in no time.
ยิงติดรั้วเฉย
Loading fresh
โอ้ปืนข้างล่างมา
Stop waiting.
เดี๋ยวเบไปยิงเองก็ได้ ข้างล่าง ซ้ายมาบอกด้วยนะจ๊ะ
รังสุนอยู่
อ่ะ
เอ้ยขวามาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ขาแดงพี่หยางขาแดงหน้ารถแดง
ไหนเนี่ย หลังมา
ยิงก่อน หายไม่ตาย
See a lurker!
ไม่โดนหัว
ถึงหมดถึงหมด
โอ้ย กรีดกรีด
Killed another lurker!
เข้าใจทำไมยิงแล้วมันต้องกระเด็น
โอ้ โว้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 
I put down that infector! Infector! Here comes the stim! Somebody take out the loud one!
ครับ
โอเคเรียบร้อย
ไม่มีปืนคิวเลยแอะแปะ
ยังไม่มีพยาบาลนะ
โอ้
Someone's on the ground!
โดนพิษโดนพิษโดนถุงไข่ ถ้าไม่ได้
โอ้ หลังก็เข้า แป๊บนึง
กูมาข้างล่าง
Watch out for the infector!
เดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์บัว
โอ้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 
Hang on!
มาอยู่ใน กองนี้ได้ยังไง
We are coming to help! I've got eyes on an infector.
ทันไหม
I'm here.
โอเค
How many do I owe you? Put down that infector!
อู้
<laughs> พี่ยัง
แตก
มึงไม่มีติดมีเติร์ดมาเลยอ่ะ
ยางบิน ยางบิน
Done. Now let's get to Green Gold.
พี่ยัง พี่ยังพีชีพไปแล้ว
Look, I found something.
ไม่ติดมีเติร์ดมาเลยอ่ะโอ้โห
ไม่มีอ่ะทีเดียวเท่านั้น
ทีเดียวตุ้มเลย
ใช่
ขาแดงเกิดอีกแล้วเนี่ยข้างหลังเนี่ย
ครับผม
ช่างมัน
Here comes the stim!
ให้มันนั่ง คุกเข่าอยู่งั้นแหละ
Opening the gate.
Eyes peeled.
Green Gold better be the real fucking deal, Wolf.
ป้าเดี๋ยว
Sci-fi bullshit.
หาพยาบาล กัน
Lasers from the sky.
โอ้ยใครยิงเมื่อกี้เนี่ยเต็มหัวเลยเนี่ย
ขวามา ระนาบเดียวกันเห็นแล้ว ติดอะไรเนี่ยเดินขึ้นไม่ได้
เคลียร์ เลย
มีพยาบาลไหม
ไม่มี
มีเรื่อยครับผม
Look at this!
Look at flare
หยางเชิญ
หยิบปุ้งปุ้งอยู่อ่ะ
Okay then.
เอาปุ้งปุ้งมาให้ลี่พี่หยางหยิบเลยไป เป็น slasher นี่ เอ้า
หืม
ใครระเบิดเลยวะ
ไม่มี
หาย
Time for a boost!
อยู่ข้างบนกันหมด
ไม่ได้ยินเสียงระเบิด
Swapping mags.
alert เลย
Here comes the stim! We got a bull!
We got a ball!
Here comes the bull! Finish off the gas bag!
ถอยมาจากตรงนั้น
เอ้าโอ้ได้ flare gun ผ่านแล้วผ่านแล้ว
I see you, Alpha. You're coming up on the objective. Head for the
Shoot that screamer!
ชี้ทำไมหัวแตกไปหมด
Here's the lurker! Watch that gas rat!
I'm never gonna get used to that smell.
เจอพยาบาลบ่
นี่เออไม่ใช่อะดรีนาลีนว่ะ
หยิบไปก่อนเลยถ้าไอเดีย
เออนี่นี่นี่พยาบาล
ใช่ไหมโอเค เม้นเก็บไปเลยเต็มอยู่
We've got to get off the streets.
ใครเก็บก็เก็บเมนฮะ เก็บกล่องกระสุนให้ลี่ด้วย
พี่หยางเดี๋ยวเพิ่งไป
Gotta get you patched up.
สวัสดีครับพี่หาย
เก็บกล่องกระสุนให้หายเลยครับ
พี่หยางเก็บไป
Time for a boost.
โอเคได้ละ
ไปขอจุ่มทีหนึ่งก่อนโอเคไปละ
Bodies must be a week old.
โอ้ยไอตัวนอนขวาง
พี่หยางจะอยู่ล่างใช่ไหม
God, no way he's alive. You heard the distress call. Green Gold, you in here? Up here!
อืม โอ้ นี่เจอแล้วลูกซอง
Phoenix, are we clear to exfil?
Combat Rifle
Negative, Alpha. They're almost on top of you. You'll have to engage.
No going back now. Let's go. Let's get this place locked down.
อูดี้
Give me something good.
สไนครับผมใครจะเอาบ้าง
Check this out! Yes, please.
If it shoots, I'll take it.
Here comes the stim. Look at this!
เวฟมาแล้วเด้อ
พยาบาลเหลือหนึ่งอัน
Look, a med kit!
โอ้โหหืม
All about the defense.
กำลังปิดมึงมาจากไหนวะโดนไปหนึ่งตุ๊บ
Look, I found something.
โอเคหยางอยู่ตรงนี้ งั้นเราก็
อย่างอย่างอยู่ข้างบนใช่ไหม
กันตรงกลางนี้
อยู่ข้างล่าง
หยางอยู่ทางซ้าย
ข้างล่างอ่ะเดี๋ยวเบรกขึ้นข้างบนเอง
อยู่ล่างซ้าย
ไม่
ได้ได้เดี๋ยวเบรกไปอยู่ข้างบนเอง
เบเบอยู่ข้างบนงั้นนี่อยู่หน้าบ้าน
ก็ไว้ตกใจใครวิ่งผ่านจุ๊บโด
ต้องกัน
Need to reload! Get the defense kit!
พี่หยาง ตรงนั้นรีวางกล่องกระสุนให้แล้วนะ
ข้างบนมีไฟฟ้าเหลืออันนึงนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยซอมบี้มาได้ไงวะโอ้มาด้านข้างเหรอ
เลี้ยวหา
Doctor Gringo?
Who's dead?
Wait for us, Doc.
นี่ประตูด้านข้างแตก ว่ะอยู่ตรงนี้ไม่แตก
Bringing my A game. Swapping mags.
ข้างบนมีวางกระสุนไว้ไหมลี่
ไม่ได้วางไอ้
อ่าโอเค
มีเน้นหมด
ถ้าไม่ได้วางจะได้วิ่งไปเก็บข้างล่าง จะได้ไม่ต้องเดินหาอยู่
มันมาหน้าต่างตรงนี้ ด้วย
Finish off that gas bag!
มีพ่อห้ากันโหล
กรีดกรีดกรีด
We got a screamer! Take him out!
อยู่ไหน
ไม่รู้ว่าได้ยินแต่เสียงอยู่
อ๋อโอเคอยู่อยู่ทางซ้ายเดี๋ยว
Got the screamer!
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
โอเคฆ่าละอยากฆ่าละอยากมุมยิงได้
ตรงนี้อันนึงนะไฟฟ้า
These defenses could give us the edge.
ไว้กันไว้เก็บตอน
ขอไปเติมกระสุนก่อนกระสุนหมด
Mess with the bull, you get the horn.
อุ้ยตกใจเนี่ยปกติตรงนี้ซอมบี้มันไม่มีเกาะนะเว้ยโหแต่พอเป็นห้าโหลมันมีเกาะตรง นี้กัน
There's a bull coming this way!
บูมาข้าง บน ไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้อยู่
Need to reload. Bull didn't stand a chance. Let the bodies hit the floor!
โอ้ชิบหายยางบูเข้ามา
We got a bull!
ไปเลยไปเลย
Peak performance, baby!
กล่องกระสุนหมดแล้วนั่นเลย
Alpha, nothing moving out here.
อ่าอ่าอ่าเดี๋ยว
You're clear.
โอเคเวฟหมดพอดี
Doc, grab your shit and let's go. I can't leave without the launch codes.
ขาแดงที่ไหน
Launch codes?
เจอแล้ว
Without them, the satellite is useless. Shit! Where are they? Okay, uh, I've been tracking them.
Uh, one is at the hospital and one is at the consulate. Are you fucking kidding me?
รังกระสุน อยู่ไหนเนี่ย
Oh, suck it up.
ข้างล่างครับผม
Let's find the damn codes.
This out. Look at this!
เขียวโอ้ย
Need to reload!
โหมึงยังไม่ตายสุดเกินฮัลโหล
Check this out!
ไปดูทางขวากันนะอย่างระวังขาแดง
ไปด้วยกันนี่แหละ
See a hider.
โอ๊ยโอ๊ยใครมาขวางกล้องพี่ยาง
See a lurker!
นี่
ไม่ก็ยิงด้านนี้อยู่แล้วพี่ยางถอยหลัง
ฮะ
Shoot that screamer!
เกิดอะไรขึ้น
นั่น
Need help?
เดี๋ยวแป๊บนึงดิ
พี่ยิงซอมบี้ทางซ้ายแล้วพี่ยางจะถอยหลังเพื่อ
อุ้ย
Medical.
กรีดอยู่ไกลๆครับผม
กำลังจะยิงตีนครับ
Swapping back. Time for a boot. Unplug that screamer!
มามารีมา โดนยิงพอดีตะกี้
ยิงกรีด เรียบร้อยยัง
พี่หยางจัดการแล้วมั้งเห็นไม่กรีดแล้วอ่ะ
ตะกี้นี้ไม่เห็นว่ามันอยู่ตรงไหน
อยู่ไกลๆทางนู้นเลย อยู่อีกฝั่งหนึ่ง กรีดข้ามประเทศ
บูมาโอเคได้ละ
โอเคงั้นไปทางนู้น
เก็บไปแล้วเก็บไปแล้ว
ไปทางนู้นกัน
Let's find the next one and get out of here.
ทางขวาเก็บแล้วนะเหลือทางซ้าย
ไปทางนู้นเลยพี่หยาง
ปืนไม่เก็บเสียงว่ะนี่เบ๊เบ๊
ฮะ อ๋อสามเบเห็นสามลำกล้อง
ลายไฟลายไฟ
อ่าลายไฟลายโค้ดอะไรด้วย
มันไม่เก็บเสียงเพราะเรายังไม่ได้เก็บเวลมัน
หนู
ไหนหนู
เข้าไปเลย ใส่เกราะให้แล้ว
Here comes the stick.
เขาอยู่ไหนเอ่ยเขาอยู่นี่
กำลังไปทางซ้าย
หยางขาแดงใช่ไหม
ตายแล้ว
โอเค เบรับด้านหลังอยู่ด้านหลังมา
อืม กะเย็น หาหาของเลยหาของเลยเคลียร์ประตูหลัง
แป๊บแป๊บข้างบนพี่หยางเคลียร์อยู่ ข้างบนอื้อ
น่าจะเป็นเพราะที่ใช้ลูกซองจริงด้วยเนี่ย เดี๋ยวจะไปเปลี่ยนลูกซองกลับ
หมด เจอยังกระเป๋า
อะดรีนาลีนเนี่ย
Found a med kit!
พี่หยางเก็บไว้ดิอะดรีนาลีน เบรอเก็บไอ้
เอ้า
med kit
กระเป๋าอยู่นี่ <laughs> ไปหากันทำไมข้างบนวะ
ไป go go go
เอามัน ซูม
Let's get these codes back to base and fire up the satellite.
กู กูอยู่ข้างล่างกูเจอกระเป๋ามึงไปหากันทำไมข้างบน
ตรงนี้เม้นเม้นเหลือใครใครได้หยิบไปเลย
เต็ม
เรียให้รีก็ได้
เต็มเต็มเต็มมานี่
เอาเต็มโอเคเดี๋ยวเอาเอง
เอาสไนด์ดีกว่า ไปไปไปซอมบี้มาแล้ว อย่างอ่ะ
อยู่ข้างในแล้ว
ปิดประตูด้วย อ๋อโอ เค
A lot better than nothing.
ข้างบนไปไปหยิบไฟฟ้าอย่างข้างบน
หยิบแล้วหยิบแล้วอยู่ในตัว
Shoot that screamer!
โอเคไป งั้นเข้ากินโกเลยป่ะ
เข้ายิงตัวเลยล่ะ
Team, get in here. Time to go.
Unplug that screamer!
เติมกระสุนกันก่อนเอา
You ready? We're coming out. Copy. Moving the consulate helipad.
เอาพี่ยางหยิบไปเลย
เอาให้หายเลยพี่
This way!
Kill that screamer!
กรีดอยู่นู่น
We can use the rooftops to get there.
กรีดข้ามประเทศ เงียบไปแล้ว ขาแดงอยู่ข้างหน้า
เฮ้ย
Alpha, I have a visual on you.
เลี้ยวไม่ทัน
Copy. Handle it!
Oh, baby!
เอ้าทำไม disconnect อ่ะ
Look at this!
ฮะเอ้า
อ้าว
พี่ยาง
กำ
This'll do.
ยอหยางโยนเกียร์
อย่าทิ้งกันแบบนี้
กำลังจะกดเลขหนึ่งเปลี่ยนเป็น เอ เน็ต disconnect เฉย
Time for a hit. Bringing my A game.
เดี๋ยวเดี๋ยวกันหลังให้เบเบยิงข้างหน้าไป
ได้
เอ้ยไม่ใช่เบเบมี flare กันนี่หว่าเบเบเบกันหลังเดี๋ยวพี่พี่เคลียร์
Gates open!
Watch out! Oh! Check this out!
flare กันกันซอมบี้วิ่งได้ดี
Enter in with this code เดี๋ยว เติมได้ว่ะ
Comes the stem. Here comes the bull!
ข้างหลัง
Look over here.
Kill the bull!
เน้นเบ
I found something.
Time for a boost!
เพ payload เดี๋ยวเก็บ payload ใช้ตรงนี้
Look over here.
อีกกินโกมาเร็ว
Watch that goddamn look!
ขึ้นมาเออ
Alpha, they're climbing the wall toward the chopper.
เบเบมากันไหนประตูนี้แทนทีเดี๋ยวรีบไปยิง payload ตรงไอ้ซอมบี้ขึ้น
เอาได้
โอเค โอ้ยกินโกยิงหลัง โอ้ยมาขึ้นฮอแล้ว เบเบเบอือ
Someone's on the ground!
รอยปาร์ตี้ที่มีโค้ดรอยไม่
มาเยอะอะไรกันขนาดนี้
สักอย่าง
แย่ง
Hold tight! We're coming!
Off the ground!
โอ้บูมาอีก โอเคตาย
Tearing up the chopper!
เบกันฮอเดี๋ยวไปช่วยช่วยช่วยก่อน
ก็
เจ็ด
เวลาสี่ทุ่มแล้ว
ครับ
Shoot that screamer!
ยิงอยู่ไหนวะ โอ้อยู่ตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เล่นแน่
I found a screamer!
โอ๊ย ลุกเยอะ
Give it a rest, screamer!
อ้าว
อืม เมื่อกี้ล้มไปทีแล้วไง
See a lurker! Yes, please. Peak performance, baby!
ถ่วงเวลาอยู่ หรือถ้าวิ่งไป แล้วมันจะเกิดเลยหรือเปล่า
Need ammo!
ไม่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  ไอจุดที่เราเข้ามาเนี่ยคือจุดเกิดแล้ว อันนี้ไม่ใช่จุดจุดเกิด
Get the defense kit!
รอเวลาอย่างเดียวไป ไม่เป็นไรมีถังกระสุนอยู่เนี่ยเออปักหลักตรงถังกระสุนก็ได้
รอหากัน
Bringing my A game!
ตอนเราวิ่งเข้ามาตรงเนี้ยเออเนี่ยตรงเนี้ยมันคือจุดเกิดอยู่
Infector down!
ฐานหลัก
โอ้
เยอะเยอะเยอะ
Here comes the stim!
ปิดปิดไอ้นั้นก่อนเถอะเดี๋ยวทางซ้ายมานะ
โอ้ทางนี้ก็พังได้ไง
กันทางเดียวเอา จริงตรงนี้มันก็ปิดได้นะ เออขังตัวเองอยู่ในห้องก็ได้
There's a bull coming this way! Need to reload!
ขวามาขวามา
Here comes the bull!
ซอมบี้หลุด
โอ้ย อืม อ๋ออ๋อ
That was a close one. Thanks! Swapping mags. Bull didn't stand a chance!
ประตูพังเฉย
หนึ่งนาที
Time for a boost!
ยิงปืนกล
พี่หยาง
หกร้อยนัดในหนึ่งนาที
พี่หยางหลุดเฉย
อืมงานหยาบเลย
ไอ้โกเข้ามา โอเค
โรคเก็บเสียงไฟไหม้อ่ะ
หัวเขียวมา
ช่วยยิงหน่อยเพื่อนโก
ยิงอะไรไม่ถึงระยะ
Scratch one reeker.
แก่แล้วสายตาไม่ดีพ่อหนุ่มต้องเข้าระยะยิงก่อน <laughs> ขนาดคุณใส่แว่นนะ ยิงโชว์ก่อน หาบีทไม่เจอเลย
I'm feeling lucky. Look at this!
อย่าบาน ดูตัวเองเถอะ
รู้สึกนะ
หายหายไม่หาย yes
Round two, let's go.
ไม่หายดวงดี ห้าวิ ฮอบอกกูรอเติมน้ำมันตั้งนานแล้ว <laughs>
อืม
เอ๊ะไออันนั้นของนี่แน่ตกด้วย
อยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้าอยู่ข้างนอก
เออโอเคคิวก่อนไหม
ได้
Stop bleeding.
จะขยับนิดหนึ่ง
Thank you.
ขวามือจะมีไหม
ไหนวะ
นี่ไง
Got a defense kit here.
ไฟฟ้าวางมือ
These defenses could give us the edge.
เนี่ยมีอีกเออ
Shit! Here they come!
Keep an eye on this auto turret.
โอ้โหไฟฟ้าเยอะโอ้ยอะไรมึง
Need to reload.
โอ้ยหัวเขียวตมถุยมึงนัดกันมาเหรอ
They don't stand a chance.
โอ้โหเต็มแน่เบเบกันที่
เจอแล้ววางอยู่
Walk this way, Z.
วางได้
เก็บตัวแล้ว
โอเคดูดิวางไฟฟ้าหน่อยเออ พี่ไม่มีเด้อ
Watch out for the infector!
อื้อหือเอายืนเปบังทาง
Swapping mags.
เฮ้ยลืมวางกล่องกระสุนเลยเว้ยเอา
What the fuck is going on, Phoenix?
ข้างหลังเพียบเลย
มีล้ออะไรอยู่วะพี
Working on it.
Here comes the stim.
โอ้ยถูกจัดการแล้ว
Put down that
มี อาร์ พี จี อยู่ที่รถไฟเอ้ยที่คอปเตอร์
We're working on it!
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้ไม่รู้จะวิ่งไปไหนแล้วเนี่ยเก็บให้ดีก่อนโอ้ยโทษโทษสิ
There's a bull coming this way!
หน้ามันขาว
Unplug that screamer!
โอกิฟบนขอบ
Watch out for the infector!
เอะตาย
Here's the lurker!
โอ้ไฟฟ้ายังเหลืออยู่คนครับ
Get out of my way! Here comes the bull!
ไม่มีไฟฟ้ากูว่ากูตายนาน
Time for a boost!
ผมถุยอีก ขอร้องเถอะ
Put down that infector!
มาแล้ว
เอาเอา เอา
Let's go!
รอดได้ไงวะโอ้ไม่ซอมบี้แบบ
Need to...
กูนี่
Everybody okay?
stamina สามหลอดกูฟาดกระบองไฟฟ้าอย่างเดียว
I'm okay.
ซอมบี้แม่งยืนชักอยู่ ไม่
Look at them.
มาเพียบ
ไปไหน
They never stop.
We could fight our whole lives and never make a goddamn difference.
คือคือไม่ได้ยิงเลยไอ้ตัวที่มันอยู่ข้างบนน่ะ ยิงแต่ไอ้ไอ้ ที่มันปีน
I think I can help with that.
ขึ้นมาหอคอยให้หอคอยมันตกอ่ะไม่งั้นมันเยอะมันมาเยอะกว่านี้แน่
อืม ใช่ต้องแค่ยิงสกัด
โหต้องขอบคุณพื้นไฟฟ้าไม่มีพื้นไฟฟ้านี่กูตายหานะ
มันช่วยหยุด
มีพื้นไฟฟ้าตั้งสามอัน ดีไม่มีไอ้ป้อมปืนยิงโง่ๆ